สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ เวลา 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ พาลูซี่มาที่ วันนี้ได้เมนูกะเพราตับไก่นะคะ ถั่วลันเตา ทานข้าวกันค่ะ
Hablé con él, que me hace el descuento.
อาหารแช่แข็งค่ะ 15 วันเขาจะมาทีนึงอะนะ วันนี้เราเลยบอกว่ายังมีของอยู่เลย เลยไม่เอาอะไร ว่ามันดูแปลกๆ รสชาติมันก็โอเคอยู่นะ อ่ะ สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ ทำไอศครีมบอกสิ โอเค เก่งมาก อะไรมา แล้วก็เอาอันนี้วิปปิ้งครีมใส่ อันนี้ใส่ เทเลย บีบ บีบกัน บีบ นี่ นี่ บีบ บีบ
Fuerte.
บีบ อ่ะ บีบ
Pues está bien.
เบียน เบียน ใส่ถูกค่ะ เอา ยก อ่ะ ขา ได้ยัง พอละ นี่บีบใส่นะคะ บีบ บีบ มา โอเค พอแล้ว
มาม่า โย
เดี๋ยว เดี๋ยว คน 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 ช้าช้าช้า หนูจะชิมเหรอ ยังไม่ชิม ยังไม่ชิม เดี๋ยวมีเทใส่นี้ให้นะคะ
Sí. Wow.
ว้าวช้าช้าช้า อ่ะเอาใส่นี่ โอ้ ล้นหมดแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะ
Así.
ฮะ
Uno,
จับดีสิล้มมันล้มหมดแล้ว
dos, tres.
อ่ะฮะ อ่ะจับให้มันตรงน้องไม่เลื้อออกค่ะไม่เลื้อออกจับให้มันตรงลูก
Uno, dos, tres.
ยิ้ม
No.
Aquí, mira, dentro, ¿vale? โอ้ยมันพังหมดแล้วลุงสิ
Quédatela. <laughs>
<laughs> สิมันคอ
Sí, venga, quédate así.
มันไม่โอเคหรอกมันเป็นอย่างเงี้ยนะ Vale, espera 2 horas. Bye bye. De aquí. โคนาง
Papá, espera, espera, espera. A ver, llegará. Este sitio que le hizo. Pero está bien.
Mi bota. Mi bota. Bota, mi bota.
ได้เก็บสตรอเบอรี่อีกแล้วนะคะนี่ ว่าจะไม่เก็บแล้วนะ ดูมันแดงเต็มไปหมดเลยอะ เก็บทุกวันเลยค่ะ มันก็แดงทุกวัน
¿Cómo? ¡Mi fresas! Pero si ya está, oh, veña.
อืม อืม
Joder, está cojonudo.
อืม
Mira, estaba blandita ya, un poco.
อื ม
Más dulce, dulce, dulce. Hay que dejarlas un poquito más, más rojitas, ¿eh? Están muy dulces cuando están muy rojas.
อืม
Joder, están cojonudas. Venga, Lucia, ataca.
พี่มา
Mira, papá. Cachis. Mira, ya busca papá una buena.
อื ม
Espera.
หวาน อร่อย รสชาติดีมาก
Mira, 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 Lucia, esta, mira. Mira esta, esta, esta. Muy dulce. Come. Fuerte. ¿Qué? Muy dulce, ¿verdad?
อื
¿Sí? Más.
ม
Cuidado con mis dedos, ¿eh? ¡Ah, mis dedos! ¡Mis dedos!
อืม อืม
Mira, esta es muy dulce también, yo creo.
ขอบ คุณค่ะ
No,
Mira.
no me da.
<laughs> Ya no hay nada.
อืมเปซี่ grande เปซี่
Pati. Terima papá.
Está cojonudas, joder.
D. D.
ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มครึ่ง แล้วนะคะ พาลูซี่มาที่ห้องนอนแล้วนะ จะนอนกันแล้วค่ะ นอนทั้งแสงแดดแบบนี้แหละค่ะ เร็ว ไปขึ้นไปบนที่นอนนอนลูกนอน หนูต้องนอน
Déjame decir con
เอาหมีขึ้นไปด้วยไปเร็ว
Sí.
เอาหมีขึ้นไปบนที่นอนแล้ว
¿Qué?
ไปเดี๋ยวนอนลูกเดี๋ยวนอนแล้ว เดี๋ยวมันจะดึกไป หนูต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะคะ อ่ะขึ้นมา จ้าหยิบหนังสือมา เอาเล่มไหน
Eso.
จ้าหยิบมา
Dos. Claro. Dos. Primero.
Toma. Con mi zoom.
อันนี้ของมาม่าโอเค
Con mi zoom.
อันนี้ของลูซี่อ่ะขึ้นบนที่นอนลูก รีบอ่ะ
Su mamá.
เก่งมากถอดรองเท้าค่ะ
Picoso. E no si no toca con el jean, con el barco. Gusta más cotilla.
อ่ะปีนขึ้นไป นอนนอนเดี๋ยวแม่จะได้ปิดหน้าต่างนะคะ
Sí.
ก้าวขึ้นแล้ว
Cuando cortamos.
ไป
Después cortamos. Mi toma.
อ่ะนอนนอนนอน
Fun, fun, vale, fun, fun, vale, fun, fun.
จ้า
Toma.